สบู่นะลูก เกิดฟองกับสบู่จากน้ำแหล่งต่างๆนะลูกนะครับ มีการพูดถึงน้ำกลั่น น้ำกลั่นนี่เป็นตัวอ้างอิงลูก นั่นคือน้ำอ่อนก็คือมีฟอง เท่ากับ 5 ความสูง 5 เซนลูก ครูก็เดาได้เลยว่า C ต้องเป็นน้ำอ่อนลูก A ไม่เกิดฟองลูกจะต้องเป็นน้ำกระด้าง B boy กระด้างลูก แล้วก็ D dog ก็กระด้าง D dog เนี่ยพอไปต้มลูกยังแก้ไม่ได้อีกก็เป็นน้ำกระด้างถาวร ส่วน B boy ลูกเป็นชั่วคราวลูก A พอต้มแก้ไขได้บางส่วนลูกก็คือแก้ไขได้ความสูงมา3มาลูกตรงนี้เป็นชั่วคราวลูก3ใน 5 แล้วก็พอมาเติมโซดาซักผ้าลูกก็แก้ได้อีก2ใน 5 ตรงนี้เป็นถาวรลูกแสดงว่ามีทั้งชั่วคราวแล้วก็ถาวรปนกัน น้ำจากแหล่งใดเป็นน้ำอ่อน C ครับ น้ำจากแหล่งใดเป็นน้ำกระด้างชั่วคราวเท่านั้น B boy น้ำจากแหล่งใดเป็นน้ำกระด้างถาวรเท่านั้น D dog น้ำจากแหล่งใดเป็นทั้งน้ำกระด้างชั่วคราวและถาวรปนกัน A ครับ ข้อ 36 ก็มีการทดลองน้ำกลั่นเติมสาร A B C นะครับ C นี่เป็นน้ำอ่อน เพราะว่า เติมน้ำสบู่มีฟองลูกเป็นน้ำอ่อน อันนี้หลังต้มนะลูก 2ตัวนี้เป็นน้ำกระด้างลูก ต้มแก้ไขได้ อันนี้เป็นชั่วคราวลูก นี่เป็นถาวร ถาวรครูขอเขียนซ้ำอีกนิดนึงนะลูก แคลเซียมคลอไรด์ แคลเซียมซัลเฟต ถ้าจะเขียนทั้งหมดเลยลูก แมกนีเซียมคลอไรด์ แมกนีเซียมซัลเฟต อันนี้คือ ถาวร แคลเซียมไฮโดรเจน คาร์บอเนต แมกนีเซียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต อันนี้เป็น ชั่วคราว ถ้าไม่ใช่พวกนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำอ่อนลูกนะครับ ชั่วคราวแคลเซียมคลอไรด์ผิดลูก แคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตถูกลูก แมกนีเซียมก็ได้ แคลเซียมก็ได้ลูกนะครับ ต่อไปลูกตัวที่2เป็นถาวร ตัวนี้ถูกลูก ตัวนี้ผิดลูก แล้วก็น้ำแอมโมเนียก็ไม่เกี่ยวก็ถือว่าเป็นน้ำอ่อน ตอบข้อ2ครับ 37 ก็บรรจุ น้ำกลั่นเนี่ยลูก มีน้ำกลั่น อยู่ในนี้ แล้วก็มีการเติมสารเคมีไป เราก็มาคาดเดาว่าตัวไหนเป็นน้ำกระด้าง ชั่วคราวถาวรหรือน้ำอ่อนนะลูกครูเขียนให้เลยลูกนะครับ แมกนีเซียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตอันนี้เป็นชั่วคราว แคลเซียมคลอไรด์ลูกเป็นถาวร โซเดียมคาร์บอเนตไม่เกี่ยวลูกเป็นน้ำอ่อน แมกนีเซียมซัลเฟตเป็นถาวรนะลูกโซเดียมคลอไรด์เป็นน้ำอ่อนไม่เกี่ยวครับ ครูขอติ๊กเอาไว้ลูกนะครับพวกน้ำกระด้างเนี่ยมี2 4 1นะลูก1 3 5เป็นน้ำกระด้าง1 3 5 3ผิดลูก5ผิด2และ4เป็นน้ำกระด้างถาวรนะลูกเติมโซดาซักผ้าแล้วก็จะเกิดฟองแก้ได้ลูกข้อ2น่าจะถูก ต่อไปลูก ข้อที่3หลอดที่3และ5เป็นน้ำกระด้างผิดลูก น้ำกระด้างคือ1 2 4นะลูก1 2 4เป็นน้ำกระด้างลูกแก้ไขด้วยการเติมกรดกำมะถันแล้วขยับไม่ใช่ลูกนะครับเติม โซเดียม คาร์บอเนตลูกนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกคือข้อที่2